คุณจำเอาไว้นะว่าไม้ผลทุกชนิด ธรรมชาติของต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยคุณต้องเลี้ยงดูมันอย่างธรรมชาตินั่นแปลว่าอะไรไม่ว่ามันจะปลูกตรงไหนมันสวยหมดนะถ้าจิตของคุณนะมันมองแล้วมันส่องออกไปว่าสวยมันก็สวยเพราะคุณอยู่กับธรรมชาติถ้าจิตใจของคุณเนี่ยมันไม่ได้เป็นธรรมชาติยังไงคุณก็มองออกมามันไม่สวยสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเมื่อไหร่คุณอยู่กับธรรมชาติคุณต้องรู้จักการยืดหยุ่นอย่ายึดติดเมื่อไหร่คุณยึดติดเมื่อไหร่1คุณจะเป็นทุกข์2ต้นไม้คุณจะตาย3คุณจะตายตามต้นไม้หรืออาจจะตายก่อนต้นไม้ก็ได้